พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังนะเธอพร้อมหรือยัง <laughs> พร้อมหรือยังเลยความมังสองแบบ สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทั้งต่างประเทศเด้อค่ะ ที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับแพรวาและกับน้องๆของแพรวานั่นเองเด้อจ้าอันนี้ก็น้องอันนี้ก็น้องนะคะ ทุกคนน้องสาวหลานะคะ ทุกคนน้องสาวคนสวยประจำหมู่บ้านนั่นเองเด้อจ้าพี่น้องนะคะ อันนี้คือจะฮู้กันอยู่แล้วเนาะว่าน้องอีหยังนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เลย FC จำได้อยู่แล้ว
No no
<laughs> น้องมะนาวเปลี่ยนเป็นมะนาวแล้วนะคะ ทุกคนไม่ใช่สมศรีแล้วนะ เปลี่ยนเป็นน้องมะนาวแล้วนะคะ น้องมะนาว ใช่ไหม
ใช่เพชรก็ซื้อมะนาว
น้องมะนาวแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เปลี่ยนจากน้องสมศรีมาเป็นน้องมะนาวต่อไปห้ามเรียกว่าสมศรีแล้วนะคะ ทุกคนเรียกว่าน้องมะนาวโอเคน้องคนนี้ชื่อว่าอะไรคะ สวัสดี FC ด้วยนะคะ สวยๆค่ะ
หัวละละ
เอาเล่านี่แหละอีหลาเอาเล่านี่แหละ
โอ้ยจะเสียเรา โอ้ยจะเสียเรา
เพื่อนหนึ่งหนึ่ง พิธีกรเกาหัวแล้วมัน กับข้าวนี่มันก็แห้งแล้งหมดแล้วกว่าจะได้กินเนาะ เอามา น้องอีหยังหล่าซื้อวันนี้ใดเนาะบัดนี้
ซื้อหนองพรธิดา
น้องพรธิดานะคะ พี่น้องนะคะ อ่ะ บอกเลยนะคะว่านี่เหมือนพ่อกับน้องแพรวาแหละกะแพรวาพรธิดา โอ้มะนาวทำไมไปมะนาวได้ล่ะคะคุณ
เพชรก็ซื้อมะนาว
เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะทุกคนเขาบอกว่าชื่อนี้เป็นสิริมงคล สมศรีเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหม
อันนี้มะนาว
แต่อันนี้มัน คลิปนี้ EP นี่บ่ได้มาตรฐานนะคะ พี่น้องก็สิบอกว่านี่คือเบื้องหลังนะคะ ของการถ่ายคลิปของเฮากว่าสิได้แต่ละคลิปนี่มันต้องแสนสาหัสหนักหนานะคะ พี่น้องนะคะ ไปเดี๋ยวเฮาพ้อกันใน EP หน้านะคะ EP นี้แพรว่าจะแนมเบิ่งน้องๆเลยว่า เหมือนกับแพรว่าตอนเป็นเด็กน้อยเลยนะทุกคนเขินๆในอายผู้ใดเว้ากับบ่ฮู้เรื่องหยังได้แต่หัวนะคะ เพราะว่าแพรว่าก็คิดว่าจุดนั้นมันเป็นจุดที่ปกติแพรว่าคิดว่าน้องๆสองคนนี่ปกติมากเพราะว่าแพรว่าก็เคยผ่านมาแล้วพี่น้อง <laughs> กว่าสิมาฮอดจุดนี้มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ นั่นแหละสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องกล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะเรียนรู้กล้าที่จะพูดนะทุกคนเนาะกล้าที่จะแสดงออกก็คือพยายามแบบบ่ให้เขินอายเป็นหยังคนไทยเขาคือเก่งนะคะ เพราะว่าคนไทยเขากล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะเรียนรู้นะคะ ทุกคนเขาไม่เขินอายเขากล้าที่จะลงมือทำในสิ่งต่างๆนานาเขาเลยเก่งไงเห็นไหมเด็กไทยอ่ะใช่ไหม แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่
แม่น
แม่นนะคะ ทุกคนโอเคค่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับสามสาวจากเมืองลาวนั่นเองเด้อจ้าเป็นสาวลาวใต้กันทุกทุกคนทุกท่านจ้าทุกคนค่ะมื้อนี้ก็พิเศษพิเศษนะคะน้องแพรวากับน้องสมศรีแล้วก็น้อง อีกคนนึงนั่นเองนะทุกคนที่กำลังมาจากฝั่งลาวนั่นเองนะทุกคนก็คือแบบเพิ่นเป็นไผมาจากไสนะคะ ทุกคนเนาะเป็นหยังกับน้องสมศรีและก็เป็นหยังกับน้องแพรวานะคะ เดี๋ยวเราจะมาขอสัมภาษณ์เพิ่นนะพี่น้องเนาะ
ของสีดำ
ก่อนที่จะมาสัมภาษณ์นะคะ ทุกคนเราก็อยากบอกเลยว่ามีอาหารการกินนะคะ พี่น้องมาฝากพี่ตอนน้องกันเช่นเก่าเช่นเคยค่ะนี่คือจิตรอเด้อจ้าพี่น้องเนาะที่มาจาก จิรอหรือว่าจิโปมเนาะประเทศไทยเอิ้นจิโปมเนาะ มาจากทางลาวนะพี่น้องมาจากทางฝั่งลาวเนาะก็เป็นน้องของแพรวาเนี่ยนะคะ ที่เอามาและก็พิเศษที่สุดค่ะก็คือเจ้านายของน้องสมศรีนะคะ ใจดีมากๆเลยรู้ว่า เพื่อนเนาะ นะคะ ทุกคนเนาะรู้ว่าเพื่อนน้องสมศรีสิมานะทุกคนก็เลยซื้อของกินมาให้ค่ะ ก่อนที่จะแนะนำชื่อเสียงเรียงนามก็ขอรีวิวของกินก่อนเด้อค่ะนะคะ นี่ก็เลยมีส้มตำด้วยค่ะทุกคนเนาะส้มตำก็น้องสมศรีตำมานะคะ ส่วนผัดไทยนะคะ ก็เป็นของแพรวาเอามานะคะ เนื่องจากว่าเจ้านายซื้อมาเนาะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือมาจากฝั่งลาวโดยแท้จากพี่น้องนะคะ แพรวากับแนะนำตัวไปแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นน้องคนนี้นะคะ เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ เปลี่ยนชื่อหรือยัง เปลี่ยนยัง เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน แนะนำเลย เปิดตัว น้องอะไรคะ
น้องมะนาว
จ้า อันนี้คือทุกคนทุกท่านคะ เนื่องจากว่าน้องสมศรีของเรานะ ทุกคนเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ FC ไม่เรียกมาสมศรีแล้วนะ ต้องเรียกว่าน้องมะนาวนะคะ ทุกคน เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อแล้วเขาบอกว่า ชื่อเนี้ยเป็นชื่อที่สิริมงคลเป็นชื่อที่เขาชอบนะคะ ทุกคนก็เลยเปลี่ยนเป็นน้องมะนาวค่ะ น้องมะนาวนะคะ ทุกคน และแพรว่าจะถามน้องมะนาวนะคะ ว่า คนถัดไปนี่ฟังสายมือแพรว่านี่คือน้องอีหยังนะคะน้องมีชื่อเสียงว่าอีหยังนะคะ
น้องพรผักกะแยง
อย่าแซวกันอย่าแซว
น้องพรธิดา
น้องพรธิดาจ้าพี่น้องเนาะ น้องพรธิดานี่เคยมาไทยบ่อีหล่ะ
บ่เคย
บ่เคยนะคะ
มาเฮ็ดงานที่
แม่นบ่เคยมาจักเทื่อนะทุกคน แล้วก็อยากจะบอกเลยว่าน้องมะนาวบอกซิว่าน้องพรธิดานี่เป็นอะไรกับน้องมะนาว เป็นอีหยังกัน
หืม
เป็นหยังกัน อ๋อบ่ต้องเอาเข้าปานนั้นก็ได้อีหล่าเว้าใกล้ๆไมค์ก็ได้ <laughs> เป็นหมู่กัน เอาดีๆดีๆหยุดห้ามหัวเราะ น้องมะนาวเปลี่ยนชื่อแล้วเราต้องเปลี่ยนบุคลิกด้วยนะ เป็นหยังกันละบัดนี้เป็นหมู่บ่
แมน
เออเป็นหมู่กันนะคะ คนบ้านเดียวกันบ่อีหล่ะ อ๋อคนบ้านเดียวกันนะคะ
คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันนะคะ พี่น้องนะคะ น้องมะนาวของเราก็ยังมีบุคลิกที่ตลกเหมือนเดิมร่าเริงเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องเนาะเอาพี่น้องนะคะมื้อนี้แพรวากะสิมาแบบ งงๆเศร้าๆนะคะ ทุกคนนะคะ พยายามที่จะประคองรักสามเราให้มันอยู่รอดปลอดภัยนะทุกคนให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะ พี่น้องนะคะ เนื่องจากว่ามื้อนี้ก็มาเปลี่ยนชื่อนะคะ จากน้องสมศรีมาเป็นน้องมะนาวนะคะ ทุกคนแล้วก็
วันนี้เป็นคอนเทนต์ที่อายไง
มาแนะนำเป็นคอนเทนต์ขี้อายเหรอ เป็นคอนเทนต์ขี้อายเป็นคอนเทนต์ตลกค่ะเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับสามสาวจากเมืองลาวนั่นเองเด้อจ้าเป็นสาวลาวใต้กันทุกทุกคนทุกท่านจ้าทุกคนค่ะมื้อนี้ก็พิเศษพิเศษนะคะน้องแพรวากับน้องสมศรีแล้วก็น้อง อีกคนนึงนั่นเองนะทุกคนที่กำลังมาจากฝั่งลาวนั่นเองนะทุกคนก็คือแบบเพิ่นเป็นไผมาจากไสนะคะ ทุกคนเนาะเป็นหยังกับน้องสมศรีและก็เป็นหยังกับน้องแพรวานะคะ เดี๋ยวเราจะมาขอสัมภาษณ์เพิ่นนะพี่น้องเนาะ
บอกสีดำ
ก่อนที่จะมาสัมภาษณ์นะคะ ทุกคนเราก็อยากบอกเลยว่ามีอาหารการกินนะคะ พี่น้องมาฝากพี่ตอนน้องกันเช่นเก่าเช่นเคยค่ะนี่คือจิตรอเด้อจ้าพี่น้องเนาะที่มาจาก
จีบอม
จิรอหรือว่าจิโปมเนาะประเทศไทยเอิ้นจิโปมเนาะ อ่ะ มาจากทางลาวนะพี่น้องมาจากทางฝั่งลาวเนาะก็เป็นน้องของแพรวาเนี่ยนะคะ ที่เอามาและกะพิเศษที่สุดค่ะก็คือเจ้านายของน้องสมศรีนะคะ ใจดีมากๆเลยรู้ว่า เพื่อนเนาะ นะคะ ทุกคนเนาะรู้ว่าเพื่อนน้องสมศรีสีมานะทุกคนก็เลยซื้อของกินมาให้ค่ะ ก่อนที่จะแนะนำชื่อเสียงเรียงนามก็ขอรีวิวของกินก่อนเด้อค่ะนะคะ นี่ก็เลยมีส้มตำด้วยค่ะ ทุกคนเนาะส้มตำก็น้องสมศรีตำมานะคะ ส่วนผัดไทยนะคะ ก็เป็นของแพรวาเอามานะคะ เนื่องจากว่าเจ้านายซื้อมาเนาะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือมาจากฝั่งลาวโดยแท้จากพี่น้องนะคะ แพรวากับแนะนำตัวไปแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นน้องคนนี้นะคะ เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ เปลี่ยนชื่อหรือยัง เปลี่ยนยัง เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน แนะนำเลย เปิดตัว น้องอะไรคะ
น้องมะนาว
จ้า อันนี้คือทุกคนทุกท่านคะ เนื่องจากว่าน้องสมศรีของเรานะ ทุกคนเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ FC ไม่เรียกมาสมศรีแล้วนะ ต้องเรียกว่าน้องมะนาวนะคะ ทุกคน เพราะว่าเนาะ ขอบคุณเจ้านายหลายๆเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เมตตาแพรวากับน้องๆนะคะ แล้วก็มีปลาดุกค่ะ แล้วก็มีส้มตำไปเฮากินกันเลยจ้ะพี่น้องนะคะ กินกันเลยในระหว่างนี้เฮาก็เว้ากันได้อีกล่ะ
สู้กองหรือว่า
กินโชกล่องแมงนะคะ กินเลยล่ะ พี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อค่ะน้องเว้าไปนำหัวไปนำนะคะเนื่องจากว่ามือใหม่หัดออกกล้องนะคะอย่างที่แพรวาบอกนั่นแหละว่าคนลาวเนี่ย
บ่วงตัวหัวหลังใช่ว่าอยู่เนาะ
อยู่นอกอีหล่ะใส่มือรถยุบอันนี้ได้บ่วง อย่างที่แพรวาบอกนั่นแหละ คนลาวนี่เสียอย่างเดียว บุคลิกไม่ดี หน้าตาดีแต่บุคลิกไม่ดี ไม่ค่อยกล้าแสดงออก เขินอายใช่ไหมน้องมะนาว เรียกไม่เพราะเลยมะนาวพี่ไม่ชอบ
มันอยากเข้าเถื่องเลยเนาะ
พี่ไม่ชอบมะนาวเลยอ่ะ
มันชอบ
ชอบสมศรี
มันชอบกินชามะนาว
ชอบกินชามะนาวแล้วเกี่ยวอะไรอ่ะตั้งชื่อเลยเหรอ
ไม่
ชอบกินชามะนาวก็เลยตั้งชื่อมะนาวอย่างนี้เหรอ
ไม่
เพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไร
ชอบมาตั้งนานแล้ว หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ แสบอะไรเนาะ
เนาะ ประมาณหนวดเลย
เขามักหนวดเนาะหมูปิ้งเนาะมันเป็นจังได๋ได้กินหมูปิ้งไทยครั้งแรก
อร่อยมาก
อร่อยมากหวานๆนะคะทุกคน
ว่ามูละเขาบ่เขา รสชาติมันต่างกันเนาะความนัวก็ดี
อันนี้ไทยนัวกว่าวะ
มันก็นัวแบบคนละแบบนี่ออกหวาน
นัวหวานๆเนาะ
เขามักหวาน
เขามักหวานมันก็แสบได้แหละเนาะ ปิดน้ำพัดลมจ้ะ ฝนตกอีกล่ะ นอนคักมาแรงเนาะ
เออแพ้ทั้งหมดได้นอนเลยสัก
มาเลยเนาะ พี่น้องคะ น้อง พรธิดากับน้อง มะนาวเนี่ย ไม่เอาอ่ะมันไม่ถนัดเลยมะนาว น้องสมศรี
เอิ้นไปมันก็สิ้น
ไม่ชินพี่ไม่ชิน ต้องไปเปลี่ยนนามสกุลด้วยไหม
No.
น้องสมศรีน่ารักแล้ว พี่ไม่เรียกมะนาวนะพี่ขอร้อง <laughs> กับน้องสมศรีทุกคน เขาเป็นเพื่อนที่ ฮักแพงกันมากๆเลย ไปไซไปกันบอกง่ายซะ
รถหัวตามกินหมูกระทะ เลยมากรุงเทพนี่แหละ
ตี ไปจะได้ลองเราประสบการณ์ให้ฟังในตัว
ไปสลองดิ เที่ยวผู้บ่าว ใจเที่ยวผู้บ่าว เที่ยวผู้บ่าวยังดิพากันจูงรถ
เดี๋ยวจังนุ่ง ไล่สดก่อน
ป้าป้าหาไปสุด
มื้ออื่นก่อนยังมาไล่สด
อืม อันนี้ก็นอนอันนั้น
มื้อนี้บ่ได้มานอนบ่
นอน
มื้อนี้นะ
วันเสาร์ก็เมื่อ บอกกันละ บ่ได้กินซีมือชมซื้อเพิ่งเหอะ
กระเทียมเป็นกระเทียม
มึงมาจากเดือนแล้วนะ หืมอยากมาเพียมึงจ้ะ จะกินมาเพียมึงมาจากเดือน ออกเดือนที่สี่นะ กูบ่ได้กิน 4 เดือนแสดง
สิ้นเดือนนี่ก็ 4 เดือนเนาะ4 เดือนป้ายเนาะ4 เดือนครึ่ง 4 เดือนนี่ก็4 เดือนครึ่งว่าจะสมจีว่าอะ
มันที่เราสร้าง
4 เดือนนะ
ประมาณวันที่เราสร้าง
เนาะอื่นเนาะ
บ่ได้กิน4 เดือนค่ะ
มื้อวันจันทร์เนาะ
อืม
ไปกิน4 เดือนกว่า เดี๋ยวไปกินหอดกันเนาะ ดีใจบ่ได้มาอยู่นำกัน
อยู่ชั่วคราว
ได้มาเห็ นกันดีใจบ่
ดีใจนะ
ดีใจแห้งบ่
แห้ง
คิดว่าอยู่ประเทศไทยนี่ม่วนบ่ บ่นะ
จังแต่พันนี้อยู่เพิ่งนะ
บ่ทันได้อยู่เพิ่งเนาะน้องสมศรีบอกน้องอันนั้นบอกโมติว่า เป็นจั่งใดมาอยู่ประเทศไทย4 ปี4 เดือนกว่าความรู้สึก
ม่วน
ว่าคุ้มบ่กับการที่เราตัดสินใจออกจากโรงเรียนเพื่อมาทำงานในประเทศไทย คุ้มไหม หึ
แล้วก็พูด
อืม ไม่อยากโหงานก็ตามมันความจริงเนาะ
ผมหาเงินเอง
ฮะ บอกมึงดังแน่ บอกปกติคือเขาบอกกัน คิดว่าอายุส่ำเฮานี่18 19 ปีนี่
คุ้มได้มาหาเงินเอง
เออ แม่นอยู่คืออยู่แน่น่ะ
บ่ได้ขอเงินผู้ใด
ก็แสดงว่าก็ถือว่าในชีวิตของเฮาก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะแน่เพียงที่ว่า เฮาแบบว่าอาจจะบ่ได้เรียนสูงเหมือนคนอื่นเขาแม่นบ่
แม่
แต่ว่าเฮาก็ได้เรียนแค่แบบว่าพออ่านได้เขียนเป็นแม่นบ่
แม่
แล้วเฮาก็ยังมีความแบบว่าสามารถที่จะ หาเงินเลี้ยงตัวเองได้แต่น้องๆเชื่อบ่ว่า อยู่ในประเทศไทยนี่เฮาสามารถเรียนได้นะถ้าเฮาอยากเรียนนะ จริงอยากเรียนอยู่บ่
เรียนภาษาไทยบ่เรียนภาษาลาว
เรียนภาษาไทยหรือเรียนเกี่ยวกับอาชีพนี่อยู่ในไทยนี่ เรียนได้ จะมีเรียนกศน.คนลาวมาเรียนอยู่ไทยหลาย ถ้าเราอยากเรียนต่อนะ แต่ว่าเวียกเฮาหั้นเฮ็ดอยู่ทางบ้านหั้นมันสิบ่ค่อยได้ทางใดถ้าเฮาเรียนแบบสูงๆแล้วเฮาไปเฮ็ดเวียกอยู่ลาว เพราะว่า ระบบ ระหว่างไทยกับลาวมันแตกต่างกัน ก็เลยเวียกมันสิต่างกัน แค่เฮาคิดว่าเฮาอยากเรียนมีความรู้อยากเรียนเกี่ยวกับภาษาอังกฤษอยากเรียนเกี่ยวกับวิชาความรู้ต่างๆเพื่อแบบ
เอื่อยก็ยังเรียนอยู่ไทยเอื่อยนี่ก็
เช่นเนาะ
เชียงใหม่
อย่างเช่นนะน้องตุ๊กตาสาวลาว พ่อเป็นคนไทยลูกแม่เป็นคนลาว ลูกครึ่งไทยลาว อันนี้ก็คือเขาเรียนได้อยู่แล้วแต่ว่าเราก็ต้องซอกหาเวียกอยู่ในไทย แต่ว่าถ้าเราสิไปเฮ็ดเวียกอยู่ลาวมันก็ยากแหน่ อยากเรียนบ่ บ่อยากเรียนแล้วบ่
อืม
น้องพรธิดาบอกว่าบ่อยากเรียนน้องสมศรีได้อยากเรียนบ่
บ่
บ่อยากเรียนบ่
บ่
อยากเรียนวิชาความรักเหรอหรือไม่อยากเรียนวิชาความรู้
บ่
บ่อยากเรียนวิชาหยัง เรียนวิชาหาเงิน เรียนวิชาหาเงินทุกคน ก็แสดงว่า เป็นจั่งใดคือจั่งว่าพากันอยากมาประเทศไทยวะ หึ น้องพรธิดา หึ
อยากมาหาเงินเอง
สิได้เขา
อยากมาหาเงินเอง แล้วอยากทำอะไรอีกอะ ความฝันอยากทำอะไร ถ้ามาหาเงินเองอ้าวน้องพรธิดาก่อน
อยากได้ทอรถ
พูดเลย เอาดีๆเราอย่าเพิ่งพูดเราต้องฟังเขาก่อนเพราะว่าพี่แพรวาสัมภาษณ์เขา
อยากได้เงินไป
อืม อืม
<laughs> แต่งรถอยากได้มีได้หยังเป็นของตัวเอง
อืม อ๋ออย่างเช่นของตัวเองคืออะไรอย่างเช่นอะ ไม่ต้องเขินอายเราแบบเราความรู้สึกของเรามันคือความฝันไง
อิหยังละลืมแล้วบัดนี้
มันคือความฝันที่เราอยากได้อะ ว่าเรามาเฮ็ดเวียกในประเทศไทยนี่เราอยากได้อิหยัง
อยากได้
เราเว้าแบบกินไปนำเว้าไปนำแบบเว้าแบบบ้านๆเรานี่ความรู้สึกของเรานี่น่ะ
อยากได้ เงินแบบมีในบัญชี
อ๋ออยากมีเงินในบัญชี
อยากได้ทอง
อยากได้ทอง
แต่ ก็เบิดประมาณนี้แหละ
อยากมีเงินแต่งรถอยากมีเงินในบัญชีอยากได้ทองใส่คอ แล้วความฝันในอนาคตข้างหน้าคิดว่า เราแบบอยากสิมีอิหยังแหน่ที่แบบ ความฝันที่แบบลึกๆในใจนะอยากเฮ็ดอิหยัง
อยาก
ที่คิดว่า เหตุผลที่เฮ็ดให้แบบว่า บ่เรียนต่อแล้วล่ะสิออกจากโรงเรียน มาเฮ็ดเวียกทางฝั่งไทยหรือว่า มีความฝันอยากช่วยพ่อแม่บ่หรือว่าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือว่าอิหยังอะก็สิบ่แตกต่างกันติเนาะ
อืม
แนวนั้นบ่
แม่น
อืม หลากินอิ่มแล้วบ่น้องสมศรี
อิ่มแล้ว
อิ่มไวแท้
บอกติล่ะ
เว้าแบบเราเว้าธรรมดานี่แหละเว้าความฝันของเรานะ
อยากมีอิหยังเป็นของตัวเอง
อืม
อยากได้ดิน <laughs> อยากได้ เรือนแบบก่อเป็นของตัวเองบ่ได้ขอพ่อแม่ใช้
อืม อืมสุดยอดสุดยอด ถือว่าดี อายุ17 10อายุ18 19มีความคิดส่ำนี้ถือว่าดีมาก ดีหลาย เราต้องลงมือเฮ็ดเนาะ
เรานั่นแน่
แม่นหรือว่าดี คือน้องส้มซีนี่นะทุกคนนี่นะ FC ก็ฮู้ไปอยู่แล้วเนาะว่า น้องส้มซีเพิ่นก็มีความฝันหลายอย่างเนาะ พี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อค่ะเนาะเว้าไปนำหัวไปนำนะคะเนื่องจากว่ามือใหม่หัดออกกล้องนะคะ อย่างที่แพรวาบอกนั่นแหละว่าคนลาวเนี่ย
บ่วงตัวข่อยหลังซะว่าอยู่เนาะ
อยู่นอกอีหล่ะใส่มือรถยุบ อันนี้ได้บ่วง อย่างที่แพรวาบอกนั่นแหละ คนลาวนี่เสียอย่างเดียว บุคลิกไม่ดี หน้าตาดีแต่บุคลิกไม่ดี ไม่ค่อยกล้าแสดงออก เขินอายใช่ไหมน้องมะนาว เรียกไม่เพราะเลยมะนาวอะพี่ไม่ชอบ
มันอยากเหลืองเลยเนาะ
พี่ไม่ชอบมะนาวเลยอ่ะ
มันชอบ
ชอบสมศรี
มันชอบพิซซ่ามะนาว
ชอบพี่สาวมะนาวแล้วเกี่ยวอะไรอ่ะตั้งชื่อเลยเหรอ
ไม่
ชอบพี่สาวมะนาวก็เลยตั้งชื่อมะนาวอย่างนี้เหรอ
ไม่
เพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไร
ชอบมาตั้งนานแล้ว หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ อือหือ แสบอะไรเนาะ
เนาะ ประมาณหนวดเลย
เขามักนวดเนาะหมูปิ้งเนาะมันเป็นจังได๋ได้กินหมูปิ้งไทยครั้งแรก
อร่อยมาก
อร่อยมากหวานๆนะคะทุกคน
ว่าหมูละเขาบ่เขา รสชาติมันต่างกันเนาะความนัวก็ดี
อันนี้ไทยนัวกว่าบ่
มันก็นัวแบบคนละแบบนี่ออกหวาน
นัวหวานๆเนาะ
เขามากหวาน
เขามักหวานมันก็แสบได้แหละเนาะ ปิดน้ำพัดลมจ้ะ ฝนตกอีกล่ะ นอนคักมาแรงเนาะ
เออแพ้ทั้งหมดเลยเนาะเดี๋ยวคือสับ
มาเลยเนาะ พี่น้องคะ น้อง พรธิดากับน้อง มะนาวเนี่ย ไม่เอาอ่ะมันไม่ถนัดเลยมะนาว น้องสมศรี
เปิดไปมันก็สิ้น
ไม่ชินพี่ไม่ชิน ต้องไปเปลี่ยนนามสกุลด้วยไหม
No.
น้องสมศรีน่ารักแล้ว พี่ไม่เรียกมะนาวนะพี่ขอร้อง <laughs> กับน้องสมศรีทุกคน เขาเป็นเพื่อนที่ ฮักแพงกันมากๆเลย ไปไซไปกันบอกง่ายซะ
รถหัวตามกินหัวตา เพิ่นมากรุงเทพนี่แหละ
ตี ไปจะได้ลองเราประสบการณ์ให้ฟังในอยตัว
ไปสลองเด้ เอาผู้บ่าว ใจเอาผู้บ่าว อย่าอุบากอย่างเด้พากันจูงรถ
เดี๋ยวจักโมง ไลฟ์สดก่อน
ป้าป้า
อืม มื้ออื่นก่อนยังมาไลฟ์สด
อืม อะไรก็นอนอะไรเนาะ
มื้อนี้บ่ได้มานอนบ่
นอน
มื้อนี้นะ
วันเสาร์ก็เมื่อ บอกครับ
บ่ได้กินซีมือทำซื้อเพิ่งเหมือน
กระเทียมเป็นกระเทียม
มึงมาจากเดือนแล้วนะ หมายมาเบียดมึงได้ จะกินมาเบียดบ่
อืม
มึงมาจากเดือน
ออกเดือนที่สี่นะ
บ่
อืมสี่เดือนนี่ก็4 เดือนเนาะ4
กูบ่ได้กิน 4เดือนแสดงว่า
เดือนป้ายเนาะ4 เดือนครึ่ง4 เดือนนี่ก็4 เดือนครึ่งว่าจะสมจีมาอะ
มันที่เราสร้าง4 เดือนนะ ประมาณที่เราสร้าง
เนาะอืดเนาะ
อืมบ่ได้กิน4เดือนค่ะ
เอาละ
มื้อวันจันทร์เนาะ
อืม
ไปกิน4 เดือนกว่า เดี๋ยวไปกินหอนกันเนาะ ดีใจบ่ได้มาอยู่นำกัน
อยู่สัวขาว
ได้มาเห็น ได้มาเห็นกันดีใจบ่
ดีใจแน่น่ะ
อืม ดีใจแห้งบ่
แห้ง
คิดว่าอยู่ประเทศไทยนี่ม่วนบ่ บ่นะ
จังแต่พันนี้อยู่เพิ่ง
บ่ทันได้อยู่เฮิงเนาะน้องสมศรีบอกน้องอันนั้นบอกโมติว่า เป็นจั่งใดมาอยู่ประเทศไทย4 ปี4 เดือนกว่าความรู้สึก
หวาน
ว่าคุ้มบ่กับการที่เราตัดสินใจออกจากโรงเรียนเพื่อมาทำงานในประเทศไทย คุ้มไหม หึ
แล้วก็ต้องทำ
อืม ไม่อยากโหงานก็ถามมันความจริงเนาะ
ผมหาเงินเอง
ฮะ บอกมึงดังแน่ บอกปกติคือเขาบอกกัน คิดว่าอายุส่ำเฮานี่18 19 ปีนี่
คุ้มได้มาหาเงินเอง
เออ แม่นอยู่คืออยู่แนวนี้
ไม่ได้ขอเงินผู้ใด
อืม ก็แสดงว่าก็ถือว่าในชีวิตของเราก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะแน่เพียงที่ว่า เราแบบว่าอาจจะบ่ได้เรียนสูงเหมือนคนอื่นเขาแม่นบ่
แม่
แต่ว่าเราก็ได้เรียนแค่แบบว่าพออ่านได้เขียนเป็นแม่นบ่
แม่
แล้วเราก็ยังมีความแบบว่าสามารถที่จะ หาเงินเลี้ยงตัวเองได้แต่น้องๆเชื่อบ่ว่า อยู่ในประเทศไทยนี่เราสามารถเรียนได้นะถ้าเราอยากเรียนนะ จริงอยากเรียนอยู่บ่
เรียนภาษาไทยบ่เรียนภาษาลาว
เรียนภาษาไทยหรือเรียนเกี่ยวกับอาชีพนี่อยู่ในไทยนี่ เรียนได้ จะมีเรียนกศน คนลาวมาเรียนอยู่ไทยหลาย ถ้าเราอยากเรียนต่อนะ แต่ว่าเวียกเราหั้นเฮ็ดอยู่ทางบ้านหั้นมันสิบ่ค่อยได้ทางใดถ้าเราเรียนแบบสูงๆแล้วเราไปเฮ็ดเวียกอยู่ลาว เพราะว่า ระบบ ระบบระหว่างไทยกับลาวมันแตกต่างกัน ก็เลยเวียกมันสิต่างกัน แต่เฮาคิดว่าเฮาอยากเรียนมีความรู้อยากเรียนเกี่ยวกับภาษาอังกฤษอยากเรียนเกี่ยวกับวิชาความรู้ต่างๆเพื่อแบบ
เอื้อยได้ยังเรียนอยู่ไทยเอื้อยนี่ก็
ตุ๊กตาเนี่ยไม่ใช่สิบ่ติดตามกันหูเอาเปิดของเขามันโฆษณามันสิเข้าของเฮา
ไทยไป โรงงานแล้ว
ยากแหละโอ้โหจังน่ะ
เรียนปีนี้ แล้วก็ผู้หนึ่งอีก
อย่างเช่นเนาะ
จากเชียงใหม่
อย่างเช่นนะน้องตุ๊กตาสาวลาว พ่อแม่พ่อเป็นคนไทยลูกแม่เป็นคนลาว ลูกครึ่งไทยลาว อันนี้ก็คือเขาเรียนได้อยู่แล้วแต่ว่าเราก็ต้องซอกหาเวียกอยู่ในไทย แต่ว่าถ้าเราสิไปเฮ็ดเวียกอยู่ลาวมันก็ยากแหน่ อยากเรียนบ่ บ่อยากเรียนแล้วบ่
อืม
น้องพรธิดาบอกว่าบ่อยากเรียนน้องสมศรีเด้อยากเรียนบ่
บ่
บ่อยากเรียนบ่
บ่
อยากเรียนวิชาความรักเหรอหรือไม่อยากเรียนวิชาความรู้
บ่
บ่อยากเรียนวิชาหยัง เรียนวิชาหาเงิน เรียนวิชาหาเงินทุกคน ก็แสดงว่า เป็นจั่งใดคือจั่งว่าพากันอยากมาประเทศไทยวะ หึ หาน้องพรธิดา หึ
อยากมาหาเงินเอง
สิได้เขา
อยากมาหาเงินเอง แล้วอยากทำอะไรอีกอะ ความฝันอยากทำอะไร ถ้ามาหาเงินเองอ้าวน้องพรธิดาก่อน
อยากได้โทรรถ
พูดเลย เอาดีๆเราอย่าเพิ่งพูดเราต้องฟังเขาก่อนเพราะว่าพี่แพรวาสัมภาษณ์เขา
อยากได้เงินไป
อืม อืม
<laughs> แต่งรถอยากได้มีได้หยังเป็นของตัวเอง
อืม อ๋ออย่างเช่นของตัวเองคืออะไรอย่างเช่นอะ ไม่ต้องเขินอายเราแบบเราความรู้สึกของเรามันคือความฝันไง
อิหยังละลืมแล้วบัดนี้
มันคือความฝันที่เราอยากได้อะ ว่าเรามาเฮ็ดเวียกในประเทศไทยนี่เราอยากได้อิหยัง
อยากได้
เราเว้าแบบกินไปนำเว้าไปนำแบบเว้าแบบบ้านๆเรานี่ความรู้สึกของเรานี่น่ะ
อยากได้ เงินแบบมีในบัญชี
อ๋ออยากมีเงินในบัญชี
อยากได้ทอง
อยากได้ทอง
แต่ก็เบิดประมาณนี้แหละ
อยากมีเงินแต่งรถอยากมีเงินในบัญชีอยากได้ทองใส่คอ แล้วความฝันในอนาคตข้างหน้าคิดว่า เราแบบอยากสิมีอิหยังแหน่ที่แบบ ความฝันที่แบบลึกๆในใจนะอยากเฮ็ดอิหยัง
อยาก
ที่คิดว่า เหตุผลที่เฮ็ดให้แบบว่า บ่เรียนต่อแล้วล่ะสิออกจากโรงเรียน มาเฮ็ดเวียกทางฝั่งไทยหรือว่า มีความฝันอยากช่วยพ่อแม่บ่หรือว่าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือว่าอิหยังน่ะก็สิบ่แตกต่างกันเนาะ
อืม
แนวนั้นบ่
แม่น
อืมหลายกินอิ่มแล้วบ่น้องสมศรี
อิ่มแล้ว
อิ่มไวแท้
ບອກຕິລະ.
ເວົ້າແບບເຮົາເວົ້າທຳມະດານີ້ແຫຼະ ເວົ້າຄວາມຝັນຂອງເຮົານະ.
ຢາກມີອີ່ຫຍັງເປັນຂອງຕົວເອງ. ຢາກໄດ້ດິນ <laughs> ຢາກໄດ້ເຮືອນແບບກໍ່ເປັນຂອງຕົວເອງ ບໍ່ໄດ້ຂໍພໍ່ແມ່ໃຊ້.
ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ ຖືວ່າດີ. ອາຍຸ 17 ອາຍຸ 18 19 ມີຄວາມຄິດສ່ຳນີ້ຖືວ່າດີມາກ ດີຫຼາຍ. ເຮົາຕ້ອງລົງມືເຮັດເນາະ.
ເລົ່ານັ້ນແນ່.
ແມ່ນ ຖືວ່າດີ. ຄືນ້ອງສົມສີນີ້ນະ ທຸກຄົນນີ້ນະ FC ກໍຮູ້ໄປຢູ່ແລ້ວເນາະວ່າ ນ້ອງສົມສີເພິ່ນກໍມີຄວາມຝັນຫຼາຍຢ່າງເນາະ. ໂອເຄເດີຄ່ະພີ່ນ້ອງເນາະ EP ນີ້ແພວາ ແລະກໍນ້ອງໆນະຄະ ທັງສອງຄົນສາມທ່ານ ເຮົາກໍຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເດີຄ່ະ. ຊອບຄລິບນີ້ກໍຂໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດ Subscribe ໃຫ້ນຳເດີຄ່ະເນາະ. ມີຮັບຊົມຮັບຟັງແລ້ວມີຄວາມຄິດເຫັນແນວໃດກໍສາມາດຄອມເມັນພູດຄຸຍທັກທາຍກັນໄດ້ເດີຄ່ະ. ສະຫວັດດີ ສະບາຍດີ.